หากคุณกำลังมีปัญหาเรื่อง internet ภายในบ้าน Wi-Fi ช้าบ้าง ไม่แรงบ้าง คลิปนี้ละครับ ผมจะมาชวนเพื่อนๆ เปลี่ยน Router TP-Link Archer AX55 มันดียังไงไปดูเลย TP-Link Archer AX55 รองรับเน็ต1 GHz เลยนะครับ มีมาให้ 4 เสา พอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังก็จะมี 4 พอร์ต LAN 1 พอร์ต WAN มี USB 3.0 จะทำเป็น Wi-Fi Sharing ก็ได้นะครับ ดีไซน์ภายนอกดำเงา ด้านหน้ามีไฟแสดงสถานะ LED ด้านล่างมีฐานสำหรับวางหรือใครจะนำไปแขวนก็ได้นะครับ มาพร้อมกับ Wi-Fi 6 แล้ว Wi-Fi 6 กับ Wi-Fi 5 มันต่างกันยังไงล่ะ พูดกันง่ายๆเลยนะครับ Wi-Fi 6 แรงกว่า bandwidth เขาจะกว้างกว่า พร้อมกับระบบป้องกันภัยด้วย Home Shield Antivirus ช่วยป้องกันมัลแวร์ตัวอันตราย ที่สำคัญเลยนะ รองรับเทคโนโลยี One Mesh ด้วยนะ ข้อดีของ One Mesh ก็คือใช้งานชื่อเดียวทั้งบ้านเลยนะครับ ระบบจะจับสัญญาณที่ดีที่สุดอัตโนมัติให้กับสมาร์ทโฟนคุณเลย ไม่ว่าคุณจะเดินไปไหนมาไหนไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนเป็นคลื่น 2.4 GHz กับ 5 GHz ซึ่งรุ่นเก่าของผมต้องคอยมาสลับนะ รองรับการทำงานทั้ง Access Point และ Router Mode เลยนะครับ คุณสามารถตั้งค่าผ่านแอป Theater ได้เลย เข้าไปโหลดได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะครับ แล้วเราก็ add Router TP-Link Archer AX55 ในแอปนี้เราสามารถตั้งค่า password ตรวจสอบอุปกรณ์เข้าใช้งาน ส่วนการทดสอบกับเราเตอร์ตัวนี้ก็ตามภาพนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะ ของแท้จาก Lazada แน่นอนครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 2,690 บาทนะครับ